สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปนะคะ ของการงานการเงินความรักนะคะ ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ เป็นดวงไตรมาสที่สามนะคะ กินระยะเวลา สาม เดือน ก็คือกรกฎาคมสิงหากันยานะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ปูอยากให้คุณแบบมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนนำไปตัดสินใจอะไร สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนในสามเดือนนี้เนี่ย ปูมองว่าเป็นเดือนของการที่ ว้าวซ่ามากนะคะ สำหรับชาวราศีมีนเนาะ มันจะเป็นดวงของการที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณมี passion โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะดนตรี การแสดงนะคะ หรือในเรื่องของการที่คุณมี passion อะไรมากๆ แล้วคุณชอบในสิ่งนั้นเนี่ย คุณจะเอามันออกมาทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างนะคะ แล้วก็ต่อยอดออกไปใน ในอนาคตเนาะ มันเป็นการเริ่มต้นปูมองเห็นนะ มันจะเป็น energy ของการที่แบบว่าสดใสร่าเริง มีความใจสั่น มีความแบบตื่นเต้น มี passion ในสิ่งที่คุณทำกำลังทำนะคะ ทำอยู่มากๆเนี่ย แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเป็น passion ของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณด้วยนะ แล้วมันก็มีโอกาสต่อยอดที่จะเป็นความมั่นคง เป็นความที่แบบ ทำให้คุณแบบ สบายอก ความสบายใจนะคะ มีคนชื่นชม มีคนชื่นชอบงานของคุณอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พื้นฐานดวงของคุณเนี่ย คุณก็อาจจะอาจจะยังมีความกังวลในเรื่องของเงินอยู่ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันอาจจะไม่ได้แบบทำกำไรได้เยอะนะคะ มันอาจจะเป็นแค่ความชอบเฉยๆ ไม่ได้แบบ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่ได้ สร้างเงินให้มันเป็นกอบเป็นกำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปูเชื่อว่าในสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณทำด้วยความรัก ทำด้วยความชอบจริงๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะ เป็นอะไรที่ที่มันยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นในสามเดือนนี้เนี่ย ถ้าชาวราศีมีน อยากทำอะไรปูอยากให้คุณแบบ ลงมือทำเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของ อ่า มันก็จะมีเรื่องของอาหาร มีเรื่องของเครื่องดื่ม มีเรื่องของการที่แบบ เป็นนักแต่งเพลงอย่างนี้ก็ได้ นักเขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือหลายคนอาจจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ก็ได้นะคะ วิศวกร เอ่อ สถาปนิกก็ได้ อะไรก็ตามที่แต่ที่คุณแบบทำ ทำด้วยมือ อ่ะ ทำด้วยมือ ทำด้วยความสามารถของตัวเองเนี่ย จะเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย พื้นฐานดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เออมีความรักครั้งใหม่ มีความแบบสดใส มีความแบบปุ้งปิ้ง หลายคนไปเริ่มงานที่ใหม่ หลายคนแบบได้ไปเรียนต่อที่ใหม่ที่อื่นเนาะ ต่างแดนอย่างเงี้ย ต่างถิ่นต่างแดน ต่างสถานที่ มันก็ทำให้เราแบบฮอตได้ มีคนเข้ามาแบบขอมอบความรัก มีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักนะคะ แล้วมันก็มีโอกาสการพัฒนาที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบจริงจังได้นะคะ เดี๋ยวปูขอเริ่มต้นที่ความรัก เอ้ย ขอโทษค่ะ ปูขอเริ่มต้นที่การงานก่อนนะคะ การงานสามเดือนนี้ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรหนอ ว้าว อืม อืม ไพ่ของคุณได้ The Death นะคะ ได้ไพ่หกถ้วย ได้อัศวินถือดาบ ได้ Hermit นะคะ แล้วก็ได้ เออ ไพ่ <laughs> ปูลืมชื่อเขาอ่ะ อุ๊ยตายแล้ว ขอโทษค่ะ เออ ราชินีพระจันทร์นะคะ คือเป็นไพ่ของการที่บอกได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณคุ้นเคย สิ่งที่คุณแบบ เออ เก่าๆ ที่คุณเคยทำมาในอดีตนะคะ คือเป็นความชอบจากในอดีตแล้วมันฝังใจคุณ แต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งคุณอาจจะแบบไม่ได้ทำมันต่อนะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รื้อฟื้นมันกลับมาใหม่ด้วยใจที่มันมุ่งมั่นนะคะ ด้วยใจที่แบบฉันจะฟาดฝ่า ฉันจะอะไรนะ ฉันจะฟาดฟัน ฉันจะทำมันออกมานะคะ คุณจะมี passion คุณจะมีความแบบมีแรงใจในการทำพวกนี้มากนะคะ มันจะได้ผลดีมากโดยเฉพาะในศิลปะ อือฮึ คนที่แบบเป็นศิลปะ เป็นสิ่งที่หรือเป็นงานฝีมือเฉพาะตัวเก่าๆ ความสามารถพิเศษเก่าๆที่คุณมี หรืออาจจะเป็นเรื่องของลางสังหรณ์ในเรื่องของการที่คุณจะเป็น เออหมอดูก็ได้ เป็นในเรื่องของการแบบทำนายดวง เป็นหมอดู อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณจะรื้อฟื้นออกมา คืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณ หรือสิ่งที่มันเป็นฝีมือที่คุณผ่านการฝึกฝนปนเขาเรียกว่าฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ในช่วงเวลาเนี้ยคุณสามารถดึงมันออกมาทำใหม่นะคะ แล้วมันสามารถที่จะแบบสร้างเป็นอาชีพของคุณได้อีกอาชีพหนึ่งเลยนะคะ อย่างที่ปูบอกว่าบางคนก็จะเป็นนักแต่งเพลงเนาะ นักดนตรี นักแต่งเพลงอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน หลายคนอาจจะเป็นแบบนักแสดงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เออ นักเขียนได้นะคะ เออ แฟชั่นดีไซเนอร์ คืออะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะ อะไรที่มันเกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์ หรืออะไรที่เกี่ยวกับ passion น่ะ มันคุณสามารถทำออกมาเป็นเงินได้หมดเลยนะคะ แล้วในเรื่องของการเงินล่ะ มี passion ขนาดนี้ มีความสุขในการทำในสิ่งที่ชอบขนาดนี้ การเงินเป็นยังไง ก็ยังได้หกถ้วยอยู่เนาะ อ้าว ได้หกถ้วย ได้สอง ตึงตึงตึง เข้ามา โอ้ย ปูไม่ห่วงเลยอะ <laughs> นะคะ คือมันก็จะเป็นความสบายอกความสบายใจ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของออนไลน์นะ ในเรื่องของออนไลน์นะคะ การ import export นะคะ หรือการที่แบบว่า ทำอะไรก็ตามแต่คุณทำด้วยใจเนี่ย คุณจะมีความแบบ มีความสุขที่มันได้ทำ มีการสุข มีพอคุณมีความสุขในสิ่งที่ทำปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การเจรจาการบริการนะคะ มันก็จะออกมาดี ลูกค้าก็จะติดเยอะ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบแผ่ไปในวงกว้าง แล้วมันก็จะมีชื่อเสียงเนาะ อืม มันก็จะมีแบบออเดอร์เข้ามาไหลมาเทมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หยุด แล้วคุณยังปิดท้ายด้วย Empress อะค่ะ เออ มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า คุณหญิงคุณนายความสบายความหรูหราความฟู่ฟ้าการที่แบบยังไม่จนนะคะ ไม่จนไม่จมไม่ต้องกังวลอะไรเลย เรายิ่งมาด้วยแบบไพ่ Ace of Pentacles เราด้วยเนี่ย ปูมองได้เลยนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะแบบ รวยอะ <laughs> คำว่ารวยของแต่ละคนเนาะมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมคะปูก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะได้เงินเยอะขนาดไหน แต่มันก็จะทำให้คุณแบบมีมีการใช้เงินหรือมีการที่แบบได้เงินมาใช้หรือการที่หยิบจับอะไรที่คุณรู้สึกสบายอกความสบายใจที่คุณจะจ่ายมันนะคะ ไม่ได้ต้องมากังวลไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมาแบบ เออ คิดมาก แต่ในใจลึกๆอ่ะคุณก็รู้อยู่แล้วนะว่าคุณแบบ คุณงก <laughs> เนาะคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยเงินมันเข้ามาเยอะ ดี คุณก็แบบเฮ้ยฉันอยากเก็บเงินไว้ก่อน หรือฉันยังไม่อยากที่จะลงทุนเยอะ ฉันอยากจะค่อยๆทำอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ มันก็จะเป็นความคิดที่ดี แต่คือไม่ว่าคุณจะลงทุนมากลงทุนน้อย หรือคุณจะแบบระมัดระวังในการใช้เงินยังไงเนี่ย คุณก็ได้เงินกลับมานะคะ เป็นกอบเป็นกำไม่ไม่ต้องกังวลเลย โหดูในเรื่องความรักนะคะ ความรักสามเดือนนี้จะเป็นยังไงของชาวราศีมีน Magician Tower อ่าฮะ เป็นดวงมีเสน่ห์ แต่มันเหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณน่าจะเจ็บช้ำพอสมควรนะคะ เจ็บช้ำมาจากอดีต ความฝังใจ การถูกหักหลัง การถูกทรยศ การถูกเป็นมือที่สาม การถูกหลอกลวงนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบ ช็อก แล้วก็ยังฝังใจอยู่ คุณยังไม่สามารถที่จะเปิดใจรักใคร ได้ในช่วงเวลานี้เนาะ คุณขอเยียวยาตัวเองด้วยการแบบ อยู่กับตัวเองให้ได้ ขอก้าวพ้นผ่าน สิ่งเลวร้ายก่อน คุณจะไม่ดึงใครเข้ามาเพื่อชดเชยใครหรือทดแทนใครนะคะ คุณจะอยู่ คุณจะ move on ด้วยตัวคุณเอง และปูเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย พอคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คนที่เขาเข้ามามอบความรักให้กับคุณ เข้ามามอบแบบคุณค่าให้กับคุณ มีความจริงใจนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ ก็ขอให้คุณแบบเปิดใจให้เขานะคะ ซึ่งไพ่เนี่ยคุณก็ยังรู้สึกว่าไม่พร้อมอ่ะ อืม ไม่พร้อมเลย แต่เขาก็ทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า อืม ปูก็เข้าใจแหละ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วมันค่อนข้างหนักจริงๆเนาะ อืม ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ สาม เดือนนี้ถ้ามีใครสักคนเข้ามา แล้วคุณรู้สึกดีก็อยากให้คุณเปิดใจและเรียนรู้กันไป ยังไม่ต้องรีบตกลงเป็นแฟนกันหรือ เออคิดจริงจังอะไรก็ได้ แต่อย่างน้อยมันก็ขอให้ เปิดใจกับสำหรับมิตรภาพครั้งใหม่นะคะสำหรับกัลยาณมิตรที่จะเข้ามา เพราะว่าปูมองว่าเขาก็จริงใจพอสมควร แล้วก็มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในอนาคตค่ะ สรุปสั้นๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สิ่งอะไรที่อยู่ในหัว สิ่งอะไรที่เป็น skill ส่วนตัวของคุณนะคะ ที่คุณชอบที่คุณเคยทำแล้วคุณแบบถูกพักเบรกไว้ในอดีตเนี่ย เอากลับมาทำนะคะ แล้วมันก็จะแบบ สร้างรายได้ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้ใน ในแบบที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของออเดอร์ เรื่องของการที่แบบ ปากต่อปากในวงกว้างอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบได้รับเงินเข้ามา เป็นกอบเป็นกำนะคะ มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ แล้วก็มีความสบายอกความสบายใจในเรื่องของของการเงินพอสมควร ส่วนในเรื่องของความรักอะไรไม่ดีคุณ move on มาได้แล้วนะคะ ค่อนข้างเก่งเนาะ ได้ strength เข้ามา แล้วก็กำลังจะมีคนที่ดีเข้ามาที่ทำให้คุณหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคุณก็ยังเข็ดอยู่ ก็ขอปิดใจยังไม่พร้อมที่จะแบบมีใครนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าอยากให้คุณเปิดใจ เพราะว่าคนที่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะจริงใจแล้วก็จริงจังนะคะ แล้วมันมีโอกาสที่จะต่อยอดเป็นความสัมพันธ์ดีๆ ความรักดีๆได้นะคะ สำหรับชาวราศีมีนปูก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในดวงของความรักแยกต่างหากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ